สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขทุกคนครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานครับนะครับมื้อนี้ก็บ่ค่อยมี ช่วงนี้ก็บ่าวมืดก็บ่ค่อยมีคลิปอีหยังมาลงเนาะครับเนาะนะครับบ่าวมืดกับมื้อนี้ก็ อันสิมาเล่านะครับเนาะเล่าประสบการณ์ เรื่องนกเนาะครับพี่น้อง เรื่องนกนะครับ สิเว้าสู่กันฟังครับพี่น้อง เว้าสู่กันฟังเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึงพี่น้อง นะครับสิเว้าสู่กันฟังเนาะครับพี่น้อง เล่าให้ฟังประสบการณ์ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องเรื่องจริงเนาะครับเนาะ แต่ก่อนนะครับเวลาประมาณอยู่2 ทุ่มนะครับพี่น้อง ประมาณ2 ทุ่ม ประมาณ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มประมาณนี้นะครับพี่น้อง2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนะครับประมาณนี้แหละครับ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่ม นะครับพอดีบ่าวมืดก็สิ อยู่อันในบ้านเฮาก็ อาจจะ มีเปิดไฟไปนะครับเนาะบ่าวมืดสิเปิดไฟแล้วก็นั่งเล่นธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ เปิดไฟแล้วก็ เปิดไฟหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะครับเนาะมันจะมีไฟอยู่ เปิดไฟ ก็นั่งเล่นแบบคุยเล่นธรรมดาเนาะครับพี่น้อง คุยเล่นแบบธรรมดาเฮา เว้าเล่นอัน นัวม่วน นะครับม่วนซื่นฮอเซลธรรมดาคุยกันนะครับกับญาติพี่ญาติน้องนะครับผู้ใดมาเล่นนำก็นั่งเล่นอยู่เตียงนะครับเนาะเล่นอยู่เตียงนะครับ เล่นกันเล่นไปเล่นมานะครับแล้วก็จะมี มันจะมีนกครับพี่น้องนกบินเข้าบ้านนะครับเนาะนก เอิ้นว่า นกอีหยังน้อ จะเป็นนกกระเต็นนะเนาะนกกระเต็นหรือว่านกอีหยังนี่แหละอันบ่าวมืดก็บ่ฮู้อันบ่จักชื่อนกนะครับเนาะแต่ว่าเป็นสีดำนกตัวน้อยๆเป็นนก ตัวนี้เป็นนกอยู่ในป่าพี่น้องอยู่ในป่านะครับส่วนมากมันก็บ่ค่อยเข้า บ้านคนเนาะครับเนาะบ่ค่อยเข้าบ้านคน นะครับอันนี้บ่าวมืดสิเล่าให้ฟังนะครับเนาะเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องจริงนะครับตอนแรก นะครับตอนแรกบ่าวมืดก็บ่ค่อยเชื่อปานใดนะครับเนาะ แต่กับบ่าวมืดก็สังหรณ์ คิดในใจอยู่นะครับเนาะคิดในใจว่าเอ๊ะเป็นหยังนกตัวนี้ มันคือบินเข้าบ้านน้อบัดนี้ คิดอยู่นะครับบินเข้าบ้านบ่บินธรรมดาเด้พี่น้อง มันบ่บินธรรมดาครับเวลาบินเข้าบ้านแล้วก็ มันสิตกนะครับเนาะ ตกใส่หลอดไฟเลย ตกใส่หลอดไฟ นกตัวนั้นก็ บ่บินไปไสครับพี่น้องครับเฮาก็ บ่บินไปไสจับแล้วก็ คล้ายๆกับ นกบ่มีแฮงแบบนี้นะครับเนาะนกบ่มีแฮง <laughs> นะครับเฮาจับแล้วก็บ่าวมืดจับเนาะบ่าวมืดจับแล้วก็จะปล่อยออกข้างนอกนะครับเนาะบินออกจากบ้านเนาะครับเนาะบินออกจากบ้านนอกบ้านแล้วก็ให้มันบินออกไปข้างนอกพุ่นนะครับเนาะ แต่ว่า บินแล้วมันบ่าวมืด ย้อนไปออกข้างนอกนะครับบัดทีนี้ นะครับนกตัวนั้นก็มันสิเข้าบ้านอีกนะครับเนาะ จะบินเข้าบ้านอีก ก็บ่แปลกใจเนาะครับเนาะก็คิดบ่แปลกใจครับพี่น้อง แต่ก็ย้อนอีกนะครับบ่าวมืดก็ย้อนอีกห่างจากบ้านก็ประมาณจาก100 เมตรเลย100 เมตรเนาะห่างจาก บ้านบ่าวมืดนะครับแล้วก็ย้อนออกไปข้างนอกนะครับเนาะย้อนออกไปข้างนอก นกตัวนั้นก็ไปครับบินไปนะครับ พอบ่าวมืดย่างไปฮอดบ้าน นกตัวนั้น บินฮอดบ้านคือกันครับพี่น้อง <laughs> บินฮอดบ้านคือกันก็คิดว่านี่สามเทื่อเนาะครับเนาะบ่าวมืดก็แปลกใจอยู่นะครับเนาะแปลกใจเอ๊ะนกตัวนี้มันเป็นอีหยังน้อว่าซั่นว่า แต่ก็คิดอยู่นะครับแต่ว่าบ่สิบ่เป็นหยังเนาะ คิดว่าน่าจะบ่เป็นอีหยังเนาะครับเนาะน่าจะบ่เป็นอีหยัง คิดในใจเพราะว่านกตัวนี้เป็นนกป่านะครับเป็นนกน่าจะเป็นนกกระเต็นแหละแต่มันเป็นสีดำนกน้อยๆดอกครับเป็นนกป่าแต่ส่วนมากเขาก็ โบราณเพิ่นถือเนาะครับเนาะโบราณแต่บ่าวมืดก็บ่รู้ดอกพอไปถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับถ้าเป็นนกป่าหรือนกอีหยังถ้าบินเข้าบ้านเนี่ย จะผิดปกติบอกลางสังหรณ์เนาะครับเนาะบอกลางสังหรณ์ ว่าในบ้านเราจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับ บ่าวมืดก็เอ๊ะคิดในใจอยู่นะครับเอ๊ะมันสิแม่นอยู่บ่น้อนะแต่ก็บ่คิดอีหยังนะครับบ่อยากพยายามบ่อยากคิดอีหยังนะครับบ่อยาก พยายามบ่อยากคิดอีหยังนะครับ เพราะว่านกตัวนั้นบ่ธรรมดาครับตก ข้างหน้าเฮาแล้วก็ นกตัวนั้นก็สิบ่มีแรงนะครับคล้ายๆกับแบบ นกบ่มีแฮงนะครับตกมาแล้วปุ๊บแล้วก็นอนเอ็งแมงอยู่นะครับตกแล้วก็นอนเอ็งแมงตกแล้วก็นอนเอ็งแมงเฮาก็ปล่อยออกประมาณ500เมตรห่างจากบ้าน เฮากลับมาบ้านนกตัวนั้นมาฮอดบ้านนี่คือเก่า โยนเป็น10โยนเป็น5-6เทื่อนี่แหละครับ นกตัวนั้นบ่บินไปไสนะครับกลับมาหม้องเก่า ก็ยังคิดอยู่เอ๊ะเป็นหยังน้อนะครับคิดในใจเนาะครับพี่น้อง คิดในใจแปลกใจนะครับ แปลกใจ นะครับและก็ ประมาณเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเกือบอาทิตย์หนึ่ง นะครับเกือบอาทิตย์หนึ่ง นะครับ เกือบอาทิตย์หนึ่งก็พอดีแม่เพิ่นไปนาเนาะครับเนาะไปนาไปเสียหญ้าพี่น้องไปลกหญ้าในเขานะครับมันจะมีหญ้าขึ้นแม่กับสิไปนาสิไปผู้เดียวนะครับเนาะแต่ก็ว่าไปอีกป่า ข้างบ้านนะครับนาติดกันเนาะครับเนาะนาติดกันแล้วก็ไปนำกันเนาะครับแต่ว่าอยู่กันคนละทุ่งติดนาติดกันนะครับนาติดกันเนาะครับพี่น้องเข้าใจเนาะครับเนาะนาติดกันแล้วก็ แยกกัน อันเสียหญ้าเนาะครับเสียหญ้าเขา ว่าบ้านเพราะว่า นาของบ่าวมืดจะเป็นแบบ ทุ่งนาของบ่าวมืดจะเป็นแบบนาหว่านเนาะครับนาหว่านเอาหญ้ามันขึ้นใหญ่ก็ลกหญ้าลกหญ้าลกหญ้า นะครับ แล้วก็ย่างไปเนาะอยู่คนละทุ่งห่างกันประมาณ บ่ฮอดกิโลดอกครับประมาณ700โลเนาะ700กิโลบ่ฮอดกิโลดอกพี่น้องห่างกันก็ประมาณจัก500 600เมตรเนาะครับเนาะ ยายก็ลุกไปลุกไปลุกมาลุกไปลุกมานะครับ แล้วก็ แขนข้างซ้ายเนาะครับแขนข้างซ้าย เราขยับบ่ได้พี่น้องขยับบ่ได้ บ่มีแรงเนาะครับเนาะบ่มีแรง บ่มีแรงจับหยังก็บ่ได้บัดนี้เราก็คิดแปลกใจอยู่ แล้วก็ และปากนี่ก็เว้าบ่ได้เนาะครับเนาะปากเว้าบ่ได้นะครับแล้วก็ลิ้นนี่ก็สิแข็งเนาะครับเนาะลิ้นแข็ง นะครับ แล้วก็เราก็ ปานนั้นเราจะนะครับแล้วก็ย่างแล้วก็ย่างไปหาอีกป้าคนหนึ่งนะครับคนละธงนะครับเนาะย่างไปหาป้าอีกธงหนึ่ง บอกว่า เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังนะครับอันยายเจ้าเป็นหยังยายเจ้าเป็นหยังถามเรายายก็ปากบ่ยังบ่ได้ครับเพราะว่าลิ้นแข็งนะครับลิ้นมันแข็ง ลิ้นมันแข็งเนาะครับ ลิ้นมันแข็ง ลิ้นมันแข็งแล้วก็ พอไปฮอด อีกธงหนึ่งเนาะป้าเพิ่นบอกว่า โอ้ย ยายเว้าบ่ได้เจ้าไปเอิ้นรถไถมานะครับเอารถไถขับรถไถให้ยายนั่งรถไถแล้วก็ยายก็หมดแรงเนาะ หมดแรงแล้วแต่ว่าเรายังมีสติจำได้ครับจำหยังได้แต่เพียงแต่ว่าอัน เว้าบ่ได้เนาะครับเนาะเว้าหยังบ่ได้ลิ้นมันแข็งแล้วก็มือข้างซ้ายก็ บ่มีแรงเนาะครับเนาะจับหยังก็บ่ได้นะครับ บ่รู้สึกอิหยังนะครับ จากนั้นก็ ส่งโรงพยาบาลเนาะครับส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลหมอก็ เอาทันอยู่ครับเพราะว่า นะครับหมอก็บอกว่าเป็นเส้นเลือด ในสมอง เส้นเลือดฝอยเนาะครับเนาะหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดฝอยยังไม่อันตรายนะครับดีที่อันส่งโรงพยาบาลทันเนาะครับเนาะนะครับอันนี้ก็คือ พูดถึงเรื่องนกนะครับเนาะบ่าวมืดพูดถึงเรื่องนกนะครับนกมันสิเข้าบ้านนะครับบอกลาง บอกสิ่งไม่ดีนะครับล่วงหน้านะครับนก นะครับบ่าวมืดก็แต่ก่อนบ่าวมืดบ่เชื่อนะครับเนาะแต่ตอนนี้บ่าวมืดสิเชื่อครับพี่น้องครับเชื่อ นะครับถ้าว่า นกเข้าบ้านเนี่ยต้องแบบฟ้าวเฮ็ดบุญหลายๆเนาะครับเนาะเอาพระเอาหยังมาสวด นะครับเนาะพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เล่า สู่กันฟังเนาะครับเนาะเล่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับบ่ได้เล่ากันเล่นๆเนาะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงประสบการณ์จริงนะครับบ่าวมืดเคยเห็นแล้วนะครับเนาะนะครับ เรื่องนกนะครับนกเข้าบ้านนะครับเป็นนกป่านะครับที่ บ่แม่นนกกระจอกนะครับ นกพิราบเป็นเนี่ยนะที่อยู่ในบ้านเราบ่เกี่ยวกันนะครับเนาะก็เป็นนกป่านะครับถ้าเข้ามาก็มันจะบอกลางหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาใน บ้าน ในบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิบ่งบอกล่วงหน้าไว้ให้นะครับ บอกนะครับ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับพี่น้อง แต่บ่าวมืดก็สิเชื่อเลยแหละพี่น้อง บ่าวมืดก็คิดตั้งแต่แรกเลยแหละนะครับ แต่ว่าบ่อยากเว้าปานใดเนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวมืดก็บ่มีหยังหลายใหญ่ห่างเนาะครับเนาะ นะครับ เล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ เล่าสู่กันฟังนะครับ อยากเผยแผ่นะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวมืดก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ นะครับ อ่านชมแล้วนะครับ ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องครับผมนะครับ คลิปหน้าสิเป็นอีหยังนะครับ พี่น้องครับ คลิปหน้าสิเป็นอีหยังนะครับ ฝากไว้กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ก่อนนะครับเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสาน สำหรับวันนี้บ่าวมืดก็ขออำลาพาจากเนาะครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่น้อง